ฉากนี้ขอพาท่านผู้ชมที่เคารพรัก พบและสัมผัสกับพระเอกนิสัยดีมีมารยาทครับ พระเอกสมพลหอมหวนสามและติดตามไปด้วยนางเอกดารารัตน์เลิศพรครับ
พี่เป็นหนุ่มลิเก
ล่อนเล่เล่นลิเก เรื่อยไป จากบ้านมาไกล ฝากใจมาหากินเมืองกรุง หัวใจยังว่าง ขาดสาวมารวมรวมมุง แม่ดอกฟ้าเมืองกรุง รักหนุ่มลูกทุ่งสักคน
จู่ๆก็มาบอกรักยังไม่รู้จักกันสักเท่าไร คน
บ้านไกล ฝากใจไว้กับแม่หน้ามน
เห็นเขาลือกันแล้ว
ลืม
พี่มีเมียแยะเหมือนดังรถยนต์
โธ่แม่หน้ามน พี่ยังทนกอดหมอนอยู่เลย
พี่เคยมีเมียไหม
สาบานก็ได้ ไม่เคยไม่เคย
หมอนวดเคยเที่ยวบ้างไหม
สาบานก็ได้ ครั้งเดียวก็ไม่เคย
นางลิเกเคยยุ่งบ้างไหม
สาบานก็ได้เคยอุ๊ยไม่เคย
ดี จังเลย
ขอมันไว้เลยได้ไหม คนดีด้วยดวงใจดวงนี้ อ้อนวอนเธอมีเมตตา พี่ไม่มีไรนา มีเพียงแต่เสียงดนตรี เห็นใจพี่เถิด พี่เกิดมาจนอย่างนี้ ทวันชื่นคืนดีจะไปเล่นลิเก ให้แม่ยายดู
พี่เคยมีเมียไหม
สาบานก็ได้ ไม่เคยไม่เคย
หมอนวดเคยเที่ยวบ้างไหม
สาบานก็ได้ ครั้งเดียวไม่เคย
นางลิเกเคยยุ่งบ้างไหม
สาบานก็ได้
อะไรอะไรไง
เคยอุ้ยไม่เคย
ดี จังเล
ขอมันไว้เลยได้ไหม
ย
คนดีด้วยดวงใจดวงนี้ อ้อนวอนเธอมีเมตต พี่ไม่มีไรนามีเพียงแต่เสียงดนตรี เห็นใจพี่เถิด พี่เกิดมาจนอย่างนี้ ทวันชื่นคืนดี
เล่นเสียงด้วยตายแล้ว
จะไปเล่น ลิเก ให้ยายแมวดู
โอเค
โอเคไหมจ๊ะ องค์หญิงพระเจ้าค่ะ เราสองคนมีรักด้วยกันแต่ปิดบังไม่ให้เสด็จพี่องค์หญิงรู้ หากแม้นองค์ละนางณลังสรรค์รู้เข้าหม่อมฉันว่าเกรงก็จะมีพระอาญาพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องกลัวไปหรอกความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตาย มีอยู่อย่างเดียวถ้าหากว่าท่านพี่รู้ หญิงกลัวว่าเธอเนี่ยจะปฏิเสธความรับผิดชอบนะสิ
แต่ว่าหม่อมฉันขวัญเมือง ตั้งใจไว้แล้วถึงแม้ว่าจะต้องโทษประหารหม่อมฉันก็จะบอกองค์ณลังสรรค์ว่าหม่อมฉันรักองค์หญิงอยากจะได้องค์หญิงเป็นเมียหม่อมฉันตั้งใจในวันนี้แล้วพระเจ้าค่ะ
จะไปบอกวันนี้เลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ เราไปขึ้นเฝ้าพร้อมกัน
ดีพระเจ้าค่ะแยกกันไปก่อนไปเจอกันหน้าท้องพระโรง
แยกก่อนเนาะไม่ไปพร้อมกันเลยอ่ะ
ใช่ ไม่เอาไม่เซอร์ไพรส์พระเจ้าค่ะ โชคดี
ขวัญเมืองมีใจรักต่อ